กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นขยะ ขยะนั้นเป็นสิ่งที่ถูกนำมาทิ้ง เนื่องจากผู้คนไม่ต้องการแล้ว ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้กำลังเห็นคนกำลังขนขยะ หรือเห็นคนเทขยะ เห็นคนทิ้งขยะ คำทำนายฝันนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าคุณกำลังอยู่ในอาการเจ็บป่วยไข้ หรือไม่สบาย อาการเจ็บป่วยของคุณก็จะค่อยๆทุเลาลง และอาการเจ็บป่วยนั้นก็จะหายในไม่ช้า ดังนั้นแล้วการฝันเห็นขยะจึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณได้ฝันเห็นขยะ เห็นคนทิ้งขยะ ได้แก่ 83 338 838